สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการพินแคนซอครับผมดรโอพันธวีครับ
สวัสดีค่ะ พินแคนซอ และสาวเพนภูไทยจ้า
มาผมมาพอกันนะครับเป็นรายการที่เรียกได้ว่าโด่งดังเลย
ค่ะ โอ้โหดังเลยเป็นวะ
คันเปิดดังๆแมนเปิดดังๆนี่โด่งดังขนาดเลย
แล้วก็เห็นทั้งสองคนแน่นอนค่ะ
วิถีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆมีปรากฏในรายการนี้ครับบ่ว่าสิเป็นฮีต12
ค่ะ ค่ะ
คอง
ถูกต้อง
14นะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของวิถีวัฒนธรรมการแย่ไข่มดแดง
โอ้โหแย่จังไดแน่นะคะสิเดไข่มดแดงเต็มเม็ดเต็มหน่วย
นะครับ แม่นะครับอันแย่ไข่กันเองอย่าไปแย่ต้องแย่ไข่มดแดงบ่ซั่นก็เป็นลักษณะของการเฮ็ดอาหารอีสาน
บ้านเฮานะคะเฮ็ดจังใดจังแซ่บจังนัวนะคะเฮ็ดแล้วยังใดส่งแบบว่ามีคนนิยมชมชอบเป็นพิเศษ
ลาบ แมน เป็นการถ่ายทอดภาษาอีสานท้องถิ่นนะครับผมเป็นคนร้อยเอ็ด
ค่ะ แม่นแล้วถูกต้อง ค่ะและการนี้เป็นสาวทางซานฟรานซิสกลนคร
ฮะต้น
สกลนครค่ะ
อ๋อสกลนครโอ้
อยากไปอยู่ต่างประเทศนี่จักน้อยหนึ่งค่ะไปตำส้มตำสู่พี่น้องกิน
แม่นบ่ครับเฮาก็ใส่ซีนหมาจากน้อย
ค่ะ เอออุ๊ย
เห็นบ่อยู่สกลนคร
งัวเตี่ยจักน้อยนะคะแต่ว่า
เขาเอิ้นว่าเตี่ยแต่
จักจะเอิญว่าเนื้อสวรรค์มาสั่น
ภาษาของสกลนครนี่มีความหลากหลายสำเนียงภาษา
แม่ สำเนียงนี่ก็สิแตกต่างกันออกไปถ้าว่าทางสกลนครนี่ก็สิออกย้อภูไทยนะคะขนาดบางม่องกันยังว่ามิคือเดี่ยวได้ขายโอจ๋านะคะ
อ๋อ แปลว่าอย่างมีคือเดว
บ่คือกัน
เอาบ่
ค่ะบ่คือกันมิคือเดี่ยวนะคะ
นะครับ มีคือเดวครับ
จ้านะคะฉะนั้นเป็นภาษาภูไทย
ลังอันผมก็บ่ฮู้เรื่องครับภาษาอีสานเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นมีความแปลกแตกต่างกันออกไป
จ้า
นะครับเพราะฉะนั้นภาษาอีสานสู่ AEC ก็สิมี
แมน
AEC ภาษาอีสานมือละคำก็มี
ค่ะ
นะครับเรื่องของพญาภาษิตก็สิมีอยู่ในรายการนี้นำ
ฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันแล้วกันกับพินแคนซอกับเฮาสองคนนะจ้า
ครับอีสานดินดำนำสมปลากุมบอนคือแขแกงหางครับปลานั่งบอนคือขางฟาลันจักจันห่องคือของลันยามคนมีศีลดินมีน้ำบ่ฮอนขาดเกินบกครับฝูงมูสกุณานกบินชวนส้มไปใหม่ไทยเมืองไก่เมืองไก่ไปมาได้จอดแวนะครับจะเป็นหลายดีแท้ได้รายการพินแคนซอของเฮาอยู่ที่
ค่ะ
CTH ลูกทุ่งเงินล้านครับ
อย่าลืมติดตามกับเฮาสองคนกันแล้วกันนะคะทุกมื้อวันจันทร์
ฟังเพลง แมน
และก็มื้อวันอังคารเนาะอ้าย
ครับผมฟังเพลงม่วนๆนำ
ค่ะ แม่นค่ะ
ไปติดตามกับเพลงกันเลยครับ
ตอนนี้ไปติดตามเสียงเพลงกันค่ะ
เชิญครับ